จะมาเทสน้ำยากันยางรั่วนะครับ มันรั่วนะครับ
ครับ นี่ ครับ ช่วยกันทำมาหากินครับ
ซื้อมาจากร้านขายของร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ลองมาเทสดู
โอ้โห ร้านขายยา
นี่ครับฉีดน้ำยาเข้าไปในยางไม่รู้มันจะ ช่วยหรือเปล่า
แข็งไหม
หมดแล้วนะครับ เริ่มหมดแล้ว พี่แจ็คแผลอยู่ไหน
นี่ไง อยู่ข้างล่างนี่ ใช้เวลานานไหมครับผม
ไม่นานครับ มันก็น่าจะทำงานแล้วนะครับ
นะฮะ อ๋อ
เนี่ย
ไม่ทราบว่าน้ำยาหรือน้ำครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
ไม่มีเสียงลมออกนะครับ
น้ำสิครับคุณ
มาเทสกัน มาถ่าย ล้างเลยนะ
อืม
มีไหม ไม่มีหรอกเนาะ
ไม่น่าจะมีนะ ถ้ามีมันก็ยังว่าแต่มันดูไม่ออกหรอก
มันต้องมีเสียงออกมาแล้ว
อ่ะลองดูอีกที
โอเค อันนี้ แทงหนอนมาครับ ยางไอแซด ไม่อยู่นะครับ ลองมาใช้น้ำยาดู